มีพลิกล็อกกันเกิดขึ้นครับสำหรับ รอบ หกสิบสี่ คนสนุกเกอร์รายการ English Open สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ English Open ปี สองพันยี่สิบห้า ณ เบรนท์วูดเซ็นเตอร์ เมืองเบรนท์วูด ประเทศอังกฤษ ผลแข่งประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ หกสิบสี่ คน มาเริ่มกันที่คู่แรก ติงจุนฮุย เอาชนะ เลียม พูเลนส์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ซือเจียหุย เอาชนะหลิวฮงยู สี่ต่อสอง เฟรม ล็อบบี้วิลเลียม เอาชนะ ไคเลนวิลสัน สี่ต่อสอง เฟรม ต้องบอกว่าคู่นี้ล็อบบี้วิลเลียมนั้นถือว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับ เริ่มเกมเป็นทางล็อบบี้วิลเลียมส์ขึ้นนำสองต่อศูนย์ เฟรมนะครับ หลังจากนั้นครับก็ คุมเกมคุมจังหวะเล่นตามจังหวะของตัวเองแล้วก็ขึ้นแท่นครับ
Four ball cannon on the black will help.
แล้วก็สามารถปิดเกมได้เลยครับสำหรับล็อบบี้วิลเลียมครับเอาชนะ ไคเลนวิลสัน สี่ต่อสอง เฟรม
Oh, what a pot. Terrific from Robbie Williams. Battled hard, as you'd expect. He did find something with the century in the last frame. But otherwise, it's not been the Kyren Wilson certainly we saw at the start.
ฟานเจิ้นยี่เอาชนะเดวิดกิลเบิร์ต สี่ต่อสอง เฟรม เยียวโชแบร์รี่ฮอว์กินส์เอาชนะหลุยส์ฮิตโคช สี่ต่อสอง เฟรม แมทธิวเซลเอาชนะเลียมเดวิส สี่ต่อสอง เฟรม ฮุยเจ๋อเอาชนะเหอกัวเฉียง สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เลยเพ่ยฟานเอาชนะไรอันเดย์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ฉลามหินมาร์คเซลบี้เอาชนะเลียมไฮฟิลด์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ผังจิ้นสือเอาชนะ แดเนียลเวลส์ สี่ต่อสาม เฟรม จรวดทางเรียบมาร์ควิลเลียมส์เอาชนะอาเมียงซาคอฟ สี่ต่อศูนย์ เฟรม ลูก้าเบรเซลเบียดเอาชนะโฮเซนวาฟีอี สี่ต่อสาม เฟรม โจเยลงเอาชนะฉีซือ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ทอมฟอร์ดเอาชนะมาร์ตินโอดอนเนล สี่ต่อสาม เฟรม นัก
Right in the heart of the pocket once again.
I mean, for three and a half frames, he hasn't missed anything.
Say there's two balls in this frame, but you can only just don't know how. And you see him Higgins, a match he should have won in and in China last season. He's a good player.
คริสเวกลินเอาชนะรอสเมเวอร์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ตารางแข่งประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ หกสิบสี่ คน แข่งขันระบบ สี่ ใน เจ็ด เฟรม มีโปรไทยลงแข่ง สอง คน มาเริ่มกันที่ช่วงเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เซียวกัวตงพบกับกงเฉินจี้ จางอันดาพบกับแอนโทนีแม็กกิล ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ จัดทรัมป์พบกับไมเคิลโฮ ทรูสปอร์ต สาม ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมนะครับ ยวนซื่อเจนพบกับเบนวูลาสตัน แกรี่วิลสันพบกับแซนเดอร์สันแลม โจโอคอนเนอร์พบกับริกกี้วอร์เดน ต่อจากคู่ช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ มาร์คอเลนพบกับสกอตต์โดนัลสัน ทรูสปอร์ต สาม ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมนะครับ คู่นี้ต่อจากคู่ของจัดทำนะครับ เอเลียสเลเซอร์พบกับจิมมี่โรเบอร์สัน สจวตบิงแฮมพบกับดีแลนเอมิลี่ แจ็คโจนส์พบกับจิมมี่โจนส์ ต่อไปช่วงเวลาตีหนึ่งนะครับ เนลโรเบอร์สันพบกับซันนี่อาคานิกหรือซันนี่สายล่อฟ้า ทรูสปอร์ต สาม ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมนะครับ แจ็คสันเพจพบกับเจ้าหันหยาง อาลีคาร์เตอร์พบกับมาโกฟู แจ็คลิซาวสกี้พบกับเทพชยาอุ่นหนู ต่อจากคู่ตีหนึ่งนะครับ เจ้าชินธงพบกับอิชปีสิงห์ชาดา ทรูสปอร์ต สาม ถ่ายทอดสดนะครับ ต่อจากคู่นิวโรเบอร์สันนะครับ คู่นี้ สตีเฟนแม็กไกวร์พบกับแอรอนฮิล อัปเดตผู้แทงเบรกสูงสุดล่าสุดนะครับ Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม แอรอนฮิล รับชมสนุกเกอร์ให้สนุก ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบ อย่าลืมเชียร์โปรไทยนะครับ คืนนี้ครับ วันที่ สิบหก นะครับ เนลโรเบอร์สันพบกับซันนี่นะครับ ตีหนึ่งนะครับ แล้วก็แจ็คลิซาวสกี้พบกับเทพชยาอุ่นหนูนะครับ ตีหนึ่งเช่นกันครับ ช่องทางรับชมหาดูได้ตามช่องทางธรรมชาตินะครับ